ครับแล้วก็โซนสุดท้ายของ Honda ครับนั่นคือโซนรถบ้านครับหรือว่ารถ city นั่นแหละนะครับ โดยนำทีมนะครับรถใหม่ครับของปีนี้คือ Honda Lead นะครับ Honda Lead หรือว่า Honda ตะกั่วนะครับ <laughs> แปลมาแล้วได้เป็น Honda ตะกั่วนะครับ Honda Lead ขนาดเครื่องยนต์ 125cc ครับเป็นรถ automatic นะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ เรียกได้ว่าโหช่องเก็บของเนี่ยโหแบบ ใหญ่เบอร์เทิม <laughs> ใหญ่เบอร์เทิมกว่าตัว น่าจะใหญ่ที่สุดในพวกรถ 150cc แล้วนะครับ ปิด โอ้ปิดเข้าด้วยเว้ยเฮ้ย ปิดเข้าได้ไงอ่ะ <laughs> ดูนี่ปิดเข้าได้ยังไงอ่ะ มีโอ้โห เดี๋ยวผมขอวางไม้กายสิทธิ์แป๊บนึง เรียกได้ว่าสาย city นี่ชอบแน่นอนอ่ะดูนี่ option โอ้โห แม่บ้านชอบอ่ะเนี่ย แม่บ้านชอบแน่นอนเอาไว้ห้อยถุงกับข้าว <laughs> แม่บ้านชอบแน่นอนเลยห้อยถุงกับข้าวนะครับเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อไอ้ตะขอเกี่ยวเองแล้วนะครับเนี่ยมีมาพร้อมเลยห้อยถุงกับข้าวนะครับหรือว่าใครจะห้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็นี่ช่องเก็บของด้านหน้าก็มีนะครับเนี่ย อุ้ย มีปลั๊ก power 12 โวลต์ด้วยนะครับตอนนี้นะครับแกะไงวะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง <laughs> ตกใจ มีอะแดปเตอร์แปลงไฟให้ด้วยครับ เรียกได้ว่า สาย GrabFood Panda Food เนี่ยน่าจะชอบแหละนะครับ เฮ้ยเก็บขวดน้ำได้ด้วย เฮ้ยมันลึกจังวะ มันลึกอ่ะ ขวดน้ำใหญ่นะขวดน้ำใหญ่ปกตินะ ลึกไหมเอาแขนออกไม่ได้โอ้ ลึกอยู่นะแขนออกไม่ได้ <laughs> จะหาเลยโคตรลึกเลย เก็บมือถือไม่มีตกแน่นอนเก็บมือถือไม่มีตกใครชาร์จแบตไปเก็บมือถือไปได้ไหมได้น่าจะได้หาอะแดปเตอร์แปลงไฟเล็กๆเนี่ยมาชาร์จแบตเก็บได้ไว้ตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ข้างๆนี้แงะก่อน ไม่น่าจะมีอะไรมั้งตรงนี้ แงะไม่ออกช่างมันนะครับ แล้วก็ เปิดถังน้ำมัน โอเคเอาเก็บไว้ก่อน นะครับ นี่แหละคือนี่คือการรีวิวแบบของ Exciter Rider นะครับโซน เอาใหม่ เปิดฝาถังน้ำมันครับดูให้ดี พันแน่ โคตรล้ำเลยโคตรล้ำเลยบอกเลยโคตรล้ำ นี่ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยอาจจะมาพับอย่างเงี้ยอาจจะโดนขาใช่ไหม อันนี้มันปรับแบบ สวิงไปอย่างเงี้ยเอ้ยไม่โดนขาไม่โดนขาขามันวางอย่างเงี้ยปรับสวิงไปอย่างเงี้ยไม่โดนขาแน่นอนนะครับ นี่ เปิดถังน้ำมันเติมนะครับแต่ว่า อันนี้ น่าจะลำบากเล็กน้อยครับเพราะว่าถังน้ำมันมันต่ำ เดี๋ยวผมลองขึ้นคอมให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ลองขึ้นให้ดูเลย นี่ครับ มุมมองคนขี่นะครับ มุมมองคนขี่ อ้าว มีไอ้นี่ด้วย start stop นะครับ ไอ้ที่ว่าจอดแล้วมันจะหยุดเครื่องเองอะนะครับ มีด้วยนะครับ แล้วก็โอเค จำลองเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ นี่ไม่โดนขาครับ เอาใหม่อีกทีนึง ไม่โดนขาครับ แต่ว่าเวลาเติมนี่ โอ้โห มันก็แอบเหนื่อยๆนะ
นี้ใช่ไหมคะแล้วก็
มันลึกเกิน
ลูกค้าก็จะจ่าย
นี่คือข้อเสียหนึ่งอย่าง ไม่เป็นไร มันต้องมีข้อเสียอยู่แล้วล่ะ ไม่มีรถคันไหนมันจะดีดีไปหมดหรอก นี่แหละ
คันนี้จริงๆแล้วเน้นในเรื่องของแบบว่าขับขี่ในเมือง
หรือมันติดพุงผมกันแน่ ถือว่าเป็นรถแม่บ้านชอบแล้วกันนะครับ รถแม่บ้านชอบเลย แล้วก็คนที่ขับพวก GrabFood อะไรพวกนี้พวกส่งของเนี่ย น่าจะชอบนะครับ น่าจะชอบแน่นอน เปิดช่องนี้ขี่ไปด้วยชาร์จไปด้วยก็ได้นะครับ
สนาม
แต่ฝาถังน้ำมันนี่ผมชอบจริงไงล้ำแต่ว่ามันแอบลึกไปหน่อย ไอ้ถังน้ำมันเนี่ยมันแอบลึกไปนิดนึง ต่ำลงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าชอบการเปิดฝาเขาอ่ะ มันดูล้ำๆอ่ะ โอเคนะครับ
ลิงก์อะค่ะ อันนี้ก็
นี่ก็คือเจ้า
น้ำได้
Honda Lead นะครับ 125 นะครับ
แล้วก็สีสวยมากด้วยล้อหน้า
นี่ครับ
ล้อหลัง
นี่ ก็เป็นรถที่เหมาะกับสไตล์ในเมืองนั่นเองครับ สไตล์ในเมืองขี่รถไปทำงานขี่รถไป จ่ายตลาดเนี่ยคันนี้เลยนะครับ
เรามีให้เนี่ยจะเป็น ของ หัวหน้ารถนะคะก็จะ
ส่วนเรื่องของราคาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้า Lead คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคา ไม่มีราคาบอก อ๋อ
55,500 ค่ะ
แหมเล็กจัง 55,500
ราคาเงินสดค่ะ
<laughs> เงินสด 55,500 ครับ 55,500 กับรถ Lead คันนี้ครับ นี่ครับ